สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าหมูของเราครับหมูนี่ครับ โอ้โห หมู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  หมูครับ เจ้าลิงชิมแปนซีครับตอนนี้เต้นครับเต้นโชว์นะครับเต้นโชว์นะครับ กับเจ้าหมาปิกาจูของเราเนี่ยเต้นกันเต้นเงาเนี่ย มีอะไรอีกครับหมาลัมโบ กับเจ้ากระลอกกระลอกกระลอกตัวนี้ เดินนะครับเดินนะครับเดินนะครับ อ๋อ ล้มไปแล้วล้มไปแล้วครับอู เงาตัวนี้ไม่เดินแล้วโอ้ย กับเจ้า King Kong อ๋อ กับ King Kong ยักษ์ตัวนี้ครับ กับช้างแอฟริกา ใช้ปณิตาเดินนะครับ โอ้โห ว้าว เอา เอา เดินนะครับเดินนะครับเดินครับเดินต่อกันนะ กับเจ้าน้ำคู มีอะไรอีกครับ Triceratops กับหมาละโบเนี่ย ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย